วันนี้เราจะไปกินเมนูนี้กันนะคะ ร้านเกี๊ยวซ่า นี่ อืม วันนี้เรามากินเกี๊ยวซ่าที่ถูกที่สุดในโทมะโกไมค่ะทุกคน และนี่คือชาไข่มุกนะคะ ราคา สองร้อยแปดสิบ เยน แล้วก็ สามร้อยแปด เยน ก็ประมาณแก้วละ แปดสิบ บาท แพงมาก にひゃく about ろくじゅうบาทでしょ
何が
にひゃく
何
にひゃくเยน ろくじゅうบาท
うん。
そうね。สามสิบบาทค่ะ ตีคร่าวๆ คิดเป็นตัวเลขง่ายๆนะคะ แพงมาก วันนี้เราสั่งราเมงตัวนี้ค่ะ เป็นเซตนะคะ ถ้าราเมงอย่างเดียว หกร้อยแปดสิบสอง เยนก็ประมาณ ร้อยแปดสิบ สองร้อย กว่าบาทนะคะ ถ้ารวมเป็นเซต ก็เกือบ สามร้อย เนาะ เซตมีเกี๊ยวซ่า มีข้าว มีราเมง เฉพาะเดือนหกเท่านั้นนะคะ อืม เราต้องกิน อาหารเผ็ดๆไว้เพื่อที่ว่าเรากลับไทยเราจะได้ทานอาหารแซ่บๆได้เหมือนเดิมนะคะ และนี่คือพระเอกของเราราคา สองร้อยสี่สิบ เยน ถูกมากค่ะทุกคน เหตุผลที่เรามาที่นี่เพราะว่าวันก่อนนะคะ อาทิตย์ก่อนเราดูทีวีนะคะ มารอบที่แล้วเกี๊ยวซ่าหมดนะคะ มาวันนี้ เรามากินเกี๊ยวซ่ากัน
辛い。うん。
อืม โอ้ยชิ
Picture finish.
อ่ะ อ่ะ 熱い。
はい。
おいしい。
美味しい。餃子美味しい餃子。ラーメンの方がいい。
ที่ปิดสองทุ่มค่ะ และเราก็เป็นคนสุดท้ายของร้าน บ๊ายบาย